ก่อนจะมาเป็นเขาในวันนี้ เขาทำอาชีพมามากมาย ทั้งเด็กเสิร์ฟเด็กรับรถพนักงานต้อนรับสัปเหร่อเอ้ยแล้วก็อีกหลายอาชีพครับ จนในที่สุดเขาก็ค้นพบตัวตนที่แท้จริง กับเขาคนนี้เดี่ยวร้อยลีลา
สวัสดีครับ สวัสดีท่านคณะกรรมการนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้พบกับผมครับ เชฟเดี่ยวกระทะทองแดงเอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวันนะฮะวันนี้เรามาพบกับไข่เจียวเดี่ยวร้อยลีลานะครับผมใส่ไข่ไหมฮะนะ
อ้าวไข่เจียว
ไข่ต้องใส่สิครับพี่
อ๋อใส่ไข่ด้วยเหรอฮะ
โอเคหยิบไข่มาครับนี่เดี่ยวร้อยลีลาเพราะว่าเขาสามารถโยนไข่ได้ด้วยนี่อันนี้ไข่ 2ลูก
โอ้ ย หาดูยาก
เอาละนี่ไข่ 2 ลูกเสร็จปั๊บทำไงฮะเฮ้ยนี่
อันนี้ดีอันนี้ดี
เฮ้ยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเปลือกกินไม่ได้ครับโทษครับ นี่เอาเปลือกออกนะฮะ จากนั้นครับตีไข่ครับนี่ส่วนผสมนะครับเราจะใส่แครอทนะฮะใส่แครอทเข้าไป ตี นะครับพริกเป็นสีสีเอ้ยลืมใส่ช้อนช้อน นะครับแล้วก็หอมหัวใหญ่ นะครับ มะเขือเทศนะครับแล้วก็ ส่วนผสมตีเข้ากันนี่ตีไข่แล้วทำไงฮะใส่ไปที่กระทะครับ โอ้โห ในขณะที่คุณรอไข่สุกท่านผู้ชมครับเดี่ยวร้อยลีลาก็มีโชว์มานำเสนอครับพริกสีสีนี้เห็นชัดดี นี่ฮะโยนเข้าไปปั๊บ
พริกหวาน
โยน1ลูกธรรมดาไป2ลูกธรรมดาไปแล้วมาดู3ลูกครับแหม
สามลูกเลย
โอ้โห
เป็นไงล่ะ
ใช้ได้ใช้ได้
เอาละครับ อันนี้ทำเป็นวงกลมก็ได้ครับนี่เสียงปรบมือหายอีกแล้ว
อ้า วดู
เอาละนี่ต่างกันโยนได้ไหมลักษณะน้ำหนักต่างกันนี่หอมหัวใหญ่
อ่า
เอ้าเสียงกำลังใจมา
อ๋อ
เฮ้ย โอโยนได้ด้วยนะครับนี่ เพิ่มความยากดีกว่าเสี่ยงอันตรายเลย โยนไข่ไปด้วย
เออ
เอามา
โอ้โห
เอ้ย โอ้โห
มันไม่มีใครโชว์อย่างนี้เลยเพิ่งเคยเห็นแกนี่แหละ
ฮะผมลืมไปครับ โยนเอ้ย มันไข่สุกครับมัน
เอา
ไข่เราเริ่ม
เดี๋ยวสินี่อะไรยังไงอะ
ฮะ
เราทำอะไรโอ้
ยุ่งอะไรเขาอะยุ่งอะไรเขาอะ
ต้องขอโทษด้วย
ก็มาช่วยเขาสิฮะ
ไม่เป็นไรพี่ป๋องเดี๋ยวผมฝาดเอง
ทำไมอะ กวาดฝาดไหนล่ะ
เอาฝาดไม่ได้ใช่ไหมฮะ
นี่กวาดเรียบร้อยสิ
เดี๋ยวผมฝาดให้ดูฮะ
อันนี้
เอางงเอานี่หมุนอย่างนี้ก็ได้ครับพี่ป๋องนี่
เฮ้ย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 
โอ้โห
โอ้โหสุดยอด้
โอ
แจ๋ว
แม่
แจ๋ว
เดี๋ยว ลองอันนี้ลองอันนี้
ยอด
อ่ะเอาไปพี่ป๋องเพราะว่าเดี๋ยวร้อยลีลานี่เขามีหลายลีลานี่
เป็นไง นี่ โอ้โหร้อยลีลาจริงๆเฮ้ย
โอ้สุดยอดครับผมเฮ้ย โยนโยนโยน
เฮ้ย
ครับโอ้โห
ไม่มีอะไรผูกอยู่นะฮะไม่มีนะ ไม่มีนะฮะไม่มีนะฮะ โอ้โห ลองอันนี้บ้างดีกว่าลองอันนี้บ้างดีกว่าลองอันนี้บ้างดีกว่า
ไม่ต้องลองหรอกมันเตรียมมารู้มันเตรียมมา
ลองอันนี้บ้างดีกว่า เป็นไงฮะนี่ โอ้
เดี๋ยว
ดูก่อนดูก่อนนี่
เสียงปรบมือครับเสียงปรบมือโอ้โห
พอละพอละพอละ
พลาดพลาดไม่ได้พลาด
นี่อีกอันหนึ่ง
พลาดพลาด
เดี๋ยว อะไรล่ะ อีกอันหนึ่งสิ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาครับ
โยน
ฮึบ
เป็นไงฮะ นี่ โอ้ย
ใช่
โอ้ โยนมันเอง นี่ไข่ไหม้แล้ว
ไข่ไหม้แล้ว
ไข่ หลายคนสงสัยครับว่าทำไมต้องมีตะหลิว3อันครับโยนได้อีกโอ้โห ไม่ธรรมดา
แม่เรื่องเยอะจริงๆครับคนนี้เรื่องเยอะเรื่องเยอะ
เฮ้
เยอะอย่าง
เดี๋ยวลืม
เอาทำไมฮะ โอ้ย
นี่ นี่อันนี้ด้านนี้ไหมใช่ไหม
ใช่ครับ
เราก็พลิกด้าน
ไม่เห็น ไม่เห็น
นะฮะ โอ้ด้านนี้สวยมาก
สวยด้านเดียวนะฮะ
แล้วครับผมตอนนี้อันนี้
ครับ
ไคลแม็กซ์ต้องมีคนกินแล้ว
แน่นอนสิ
อันนี้ไม่ใช่ผมแล้ว
ครับผม
แต่
ถูกต้องถูกต้อง
ถ้าคุณเอามาให้ดิฉันกินดิฉันตัดคะแนน
พี่ป๋อง
ครับผม
ปาเทพแล้วเดี๋ยวนี้
กินเจไม่กินไข่
โกหกเลยป๋าบอกป๋ากินไข่
เพราะผมศาสนาพระถังซัมจั๋ง
นี่ค่ะ เขา
นี่
นะครับวีรบุรุษชาวไทย
นี่
เสียงปรบมือ
เพราะไข่นี่แหละถึงได้เหรียญ
กินเลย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 
นี่พอได้นี่พอได้
สบายมากครับเพราะว่า ไข่มันมีวิตามินกับร่างกายอยู่แล้ว
โอ้นี่แน่นอนนี่น้องๆฟังดูฮะเนี่ยเคล็ดลับ
และอีกอย่างร้อยลีลานี่ก็ผมก็ต้องลีลามั่งผมจะได้กินนะฮะ อ่ะลองดูครับเพื่อรายการครับ
ครับผม
ถ้าอร่อยถูกใจผมให้เลย
ให้เลย
ใครครับ เดี๋ยวใครทำเนื้อย่างเกาหลีแถวนี้
เหมือนกินน้ำมันก๊าซยังไงก็ไม่รู้
ครับ
เป็นไงคะ
โอ้โห
โอ้ยเดี๋ยวอร่อยจนพูดไม่ออกอึ้ง
อึ้งเลย
น้ำตาซึม
ของพี่เขาลืมเป่านะครับ พี่เขาลืมเป่า
จะพูดไปนะ มันเป็นไข่ที่มีจิตวิญญาณ มันเป็นการเอาดวงใจเอากำลังใส่ไปในนั้น
โอ้โห
อร่อยถูกใจให้เลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชนะชนะชนะ และนี่คือเชฟเดี่ยวกระทะทองแดงร้อยลีลา ผมขอโทษผมขอโทษ ผมไม่ได้เอาโชว์นี้มาเลยผมขอโทษ
แล้วมาทำให้เลอะเทอะอย่างนี้
น้อง
และไอ้คนเล่นก็สนุกใจเหลือเกินไม่ได้คิดว่ามันยังไง แต่ว่าคุณเชื่อไหมว่าผมเนี่ยภูมิใจกับเขานะ
ครับ
ว่าเขาเป็นคนที่ความตั้งใจและความอดอยากแล้วอยากจะดิ้นรนอะไรเงี้ย มันกลายเป็นเงินขึ้นมาน่ะอะไรเงี้ยเนี่ยผมถือว่าเขาสุดยอดตรงนี้ฮะแต่อย่างอื่นผมไม่รู้ แต่ว่าตรงนี้เขามีความมุ่งมั่นมากครับ
ขอบคุณครับ
แจ๋วมาก
สู้สีไทยเฮาอะเลย
สิค่ะแซ่จ๋า คุณเดี่ยวคุณรู้ไหมว่าคุณเป็นคนเล่นแล้วมีความเป็นธรรมชาติอยู่ แต่ในความน่ารักของเขามีลูกบ้าอยู่ด้วยไงแล้วคนดีๆที่ไหนเขาจะเล่นอย่างนี้ถูกไหม มีแต่คนบ้าซะนะ แล้วคุณเชื่อไหมที่น้องฉันกินไข่ของคุณนี่กดอย่าย้อนนะกดอย่าย้อนนะ
กดอย่าย้อน
กดอย่าย้อนแล้ว นี่น้ำตาไหลพากเลย ปิดปากยังขมที่ตา
ว่าไงคุณ
ไม่อยากจะบรรยาย ชอบครับชอบการ entertainer ของเขาเขาเล่นไปทำทุกคนมีรอยยิ้มมีความสุขมีควงนู่นควงนี่โอ้เก่งมากผมเห็นแล้วผมชอบอ่ะผมถูกใจอ่ะ
ถูกใจ ดิฉันก็ถูกใจค่ะ
ใครจะว่าอะไร
โอ้ถูกใจกันหมดเลยนะนะงั้นเดี๋ยวมีอะไรอยากจะพูดกับคณะกรรมการหรือว่าอยากจะบอกอะไรไหมกับโชว์ของเราที่ผ่านไป
ครับก็ผมมีสโลแกนของผมอยู่นะครับ
ว่า
จุดอ่อนคือหน้าตาแต่ลีลาคือจุดขายครับผม
ทนไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวแล้ว เนี่ย ต้องให้เขาการแล้วเนี่ย
เลอะเทอะมากเลยเดี๋ยว
ไอ้ที่บอกจุดขายนี่ขายที่หน้าใช่ไหม
ใช่ ผมขอโทษทุกคนต่อที่ผมจะหาโชว์ดีๆมาโชว์ครับขอโทษฮะ
ผมน้อยบอกแล้ว
ขอโทษจริงๆฮะ
ครับ